古老传说藏在书间里，瞬间开启新的传奇。当今文字讲什么道理？就是富强态度和脾气。霓虹灯起，城市在分离，魑魅鬼影披上人皮，谗言美语，名利间交易，欲望之下谁人能赢？管他什么杀机，破掉势力，注入真气，我自无敌。管他什么骗术，阴谋诡计，反手为云，覆手为雨。看我天资聪颖，精通毅力，内力传开，凝聚正气。看我挥魂九阵，真云化境，福禄一回，都是仙意。嘿，人脉通天地人数，嘿，崇拜成阴阳脏腑，嘿，圣人说是与世俗。Yo yo yo，Let's go！管他什么杀机，不太势力，气运与力，我自无敌。管他什么骗术，阴谋诡计，反手为云，覆手为雨。看我天资聪颖，精通毅力，内力传开，凝聚正气。看我挥魂九阵，真云化境，福禄一回，都是仙意。
เซียนหมอแห่งมหานคร เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นด้วยคอมพิวเตอร์ เด็กๆควรได้รับคำแนะนำ ตอนที่ 14 ขาย ฉันบอกให้เธอขาย จ่ายค่าคุ้มครองไม่ได้ ต่อไปก็ไปกินแกลบเถอะ
อย่านะ
พวกนายทำอะไร
ถ้ามายุ่งไม่เข้าเรื่องอีก จะพังร้านของนายด้วย จะดูซิว่าใครจะกล้าขยับอีก เฮ้อ ฮะ อย่าขยับ นายทำอะไรนะ
บ่นอีกแล้ว นายทำซึ้งซาลาเปาของเขาพัง เขาจะเอาอะไรมาจ่ายค่าคุ้มครองล่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
ไม่ตายซะ นายยังสนใจเขาอีก ทำไมนายไม่ไปสอบป.โทแล้ว
ฮะลูกพี่ผมเจอค่าคุ้มครองแล้ว
วางกลับไป ใครใช้ให้นายทิ้งอาหารแบบนี้
ฮะ ลงมือ ถ้าไม่เจ้าหมอเนี่ยเลือดออกหน่อย
ฮะ
เฮ้ย
ฉันจะบอกนายให้นะฉันอยู่กับท่านหมาจิ๋วอะ ตัว เฮ้ย นี่
อีสกปรกมากเลยนายไม่เคยล้างของนี่เลยเหรอ ฉันอนุญาตให้นายไปแล้วเหรอ ใครเป็นคนพังร้านกันน่ะ มนุษยสัมพันธ์ไม่เลวนะเราพี่น้องร่วมใจกันดี
พี่ชายปล่อยพวกเราไปเถอะพวกเราผิดไปแล้วต่อไปไม่กล้าแล้วพวกเขาเป็นคนยุยงผมทั้งนั้นน่ะผมทำครั้งแรกเลยพวกนั้นก็มีญาติที่ต้องการรักษาไม่มีเงินซื้อยาถึงได้วางแผนแบบนี้
ซื้อยาเหรอ ยาอะไร
คือเหมือนจะชื่อซานโจเลือดอะไรสักอย่างนี่ละ
ยาละลายลิ่มเลือดเซินตันเหรอ
เอ้ยใช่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 ชื่อนี้แหละขายแพงมากเลย
ก็ได้ ขอแค่พวกนายบอกรายละเอียดการซื้อยามาฉันจะปล่อยพวกนายไปก็ได้แล้วก็กินซาลาเปาบนพื้นพวกนี้ให้หมดอย่าทำสิ้นเปลือง นี่แม่ฉันห่อตั้งแต่เช้าจรดค่ำเลยนะ ทำไม
พี่ชายเอาออกให้หน่อยเอาออกให้หน่อย โอ้ย
เฮ้ย คือพี่ใหญ่กินอันนี้สิอันนี้ไส้เนื้อวัวนะ
ไหน
อย่าเพิ่งใจร้อนส่งพวกเขาไปรักษาฉุกเฉินที่โรงพยาบาลเดี๋ยวผู้เฒ่าเฉาก็ถึงแล้วฉันจะหาคนมาช่วยพวกเขา
เนื้อวัวเลี่ยนเกินไปอ่ะ
ลูกพี่อย่าอ้วกนะพี่อ้วกจนผมก็อยาก
ห้ามอ้วกถ้าอ้วกฉันจะไม่นับว่ากินหมด จากข้อมูลที่พวกเขาให้มา ยาละลายลิ่มเลือดเซินตัน เหมือนจะใช้รักษาพลังชั่วร้ายโดยเฉพาะ แต่ไม่ใช่รักษาให้หายแต่เป็นการชะลอการกำเริบของพลังชั่วร้ายมีแค่แบบนี้ถึงจะหาเงินได้มากที่สุด
เฮ่อซวงซวง
หลานสาวมีเรื่องอะไรเหรอ
เย่ผู้ฝาน นายอยู่ที่ไหน
หมู่บ้านในเมืองอะมีอะไรเหรอ
ส่ง location มาฉันจะไปเดี๋ยวนี้
พี่ชาย ตอนนี้พวกเราไปได้หรือยังอะ
จ่ายค่าซาลาเปามาก่อน
เฮ้ย นี่นะนายเอาเงินมาจากไหนอะฮะ คือว่าพวกเราเพิ่งทำครั้งแรกนะฮะที่เอามาก่อนหน้านี้ก็วางกลับคืนแล้วรอเดี๋ยวนะผมจะโอนคืนให้ เออเออ
ยอดเงินคงเหลือไม่เพียงพอ
เออ เออ เฮ้ยพวกนายใครก็ได้ขอยืมหน่อย
เฮ้ยโอ้โหพี่ถ้าพวกเรามีเงินนะก็คงไม่ต้องมาทำเรื่องนี้กับพี่หรอก
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ผมกินจนจุกนะเรื่องเล็กแต่พี่เสียหน้าถึงตายหมื่นครั้งผมก็ปฏิเสธไม่ได้
นายบอกชื่อฉันด้วยเหรอ
จะเป็นไปได้ยังไงแต่พี่ดูสิแค่ร้านซาลาเปาเล็กๆร้านเดียวยังคุมไม่ได้ต่อไปพวกเราไม่มีทางรอดอยู่แล้วพี่ช่วยผมหน่อยนะต่อไปผมจะช่วยพูดชมพี่กับท่านจิวเองอะ
ฉันจะช่วยนายจัดการให้ต่อไปนายก็ไม่ต้องพูดชมต่อหน้าท่านจิวหรอกฉันกลัวผลลัพธ์จะกลับตาลปัตรเข้าใจไหม
งั้นพี่ให้ผมตามลูกน้องให้มาพี่เรียกคนมาอีก 2-3 คนน่ะ
ฟังที่นายพูดเจ้าหมอนั่นต้องสู้เป็นนิดหน่อยเรียกคนมาเยอะก็ไม่มีประโยชน์ เสี่ยวฝาน
ฮะ
ตอนที่พวกชั่วนี่มาบอกว่าพวกเขาเป็นคนของท่านหมาจิ๋วอะไรนั่นเนี่ยท่านหมาจิ๋วเป็นถึงเท่าแก่ใหญ่คงไม่มีปัญหาใช่ไหม
ฮะ ไม่มีปัญหาหรอกไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพวกเราก็ย้ายออกแล้ว
ฮะ <laughs> นายนี่เองที่ทำให้น้องฉันลำบาก
โอ้คนนั้นไม่ใช่เหรอทำไมกินไม่อิ่มเลยมาอุดหนุนอีกเหรอพาลูกค้าใหม่มาด้วย
เลิกพูดไร้สาระได้แล้วลองโดนท่าเตะต่อเนื่อง36ทีต้นตำรับของฉันดู เฮ้ย เสี่ยวฝานพอแค่นี้เถอะนะพอเถอะ อย่าทำให้เขาไม่พอใจมากนักเลยพวกเรายังต้องเปิดร้านนะ
เฮ้ย GPS บ้าอะไรกันทางนี้ขับเข้าไปไม่ได้สักหน่อย
ฮะที่รักรีบไป
ฮะ
อย่าให้เขาจับได้
เฮ้ยใครเป็นที่รักของนายกัน
หลานสาวสุดที่รักก็คือที่รักนั่นแหละ
ฮะ อ๋อ เมื่อวานก็เป็นแบบนี้นายเจอพวกอันธพาลเลยฉันมารับมือรับเท้าแทนนายใช่ไหม
คุณอย่าใส่ร้ายคนอื่นสิผมเข้าไปซื้อของที่ร้านแล้วรถคุณโดนพังเองจะโทษผมไม่ได้นะอีกอย่างคุณมีเรื่องจะขอร้องผมก็ต้องให้คุณช่วยออกแรงหน่อยสิ
เยอะถ้าแต่ต่อเนื่องของฉัน
พี่อดทนไว้นะผมจะไปเรียกคนมา
นาย
ให้นายขยับแล้วเหรอ อยู่นิ่งๆ ผู้ใหญ่พูดกัน เด็กซนให้น้อยๆหน่อย นี่ทำไมนายยุ่งเกี่ยวกับพวกอันธพาลตลอดเลย นายเป็นนักศึกษาจริงไหม
เฮ้ยมีเสน่ห์มากเกินไปช่วยไม่ได้นะ จริงสิ คุณมาหาอาอย่างผมทำไม
เชอะครั้งที่แล้วนายให้ฉันจับตาดูเรื่องของปู่ไม่ใช่เหรอ เพื่อนร่วมงานที่สถานีตำรวจช่วยฉันตรวจสอบ สุดท้ายไม่รู้ว่าพวกเขาไปที่ไหน เห็นอะไร เสี่ยวเฟิงก็ประคองสองคนนั้นกลับมา หลังจากกลับมาสามคนก็หมดสติไปด้วยกัน
ได้ ผมจัดการทางนี้เรียบร้อยแล้ว ก็จะไปดูกับคุณ แม่ ผมให้เธอไปส่งแม่กลับภัตตาคารของผมก่อนนะ ต่อไปแม่ก็ไปทำงานกับเรานะ
งั้นพวกเราไปแล้ว เขาจะทำยังไง
หลานสาว
ได้ เดี๋ยวฉันจะให้ศูนย์รักษาความปลอดภัยเพิ่มการดูแล ได้ยินไหม
ไปก่อนนะ ว่างๆค่อยมาเรียนรู้ท่าเตะต่อเนื่อง 36 ทีของนาย
สืบทอดแพทย์แผนโบราณ ฝึกฝนเทคนิคแผนปัจจุบัน ติดตามในเวยป๋อและ TikTok Official กลายเป็นคนที่ถูกเลือกคนต่อไป
เข้าจ้งเหิงเสี่ยวซัว อ่านผลงานของนักเขียน ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจ้งเหิงเสี่ยวซัว ปลดล็อกเนื้อเรื่องล่าสุดของต้นฉบับ
สวยชะมัด
ตัวอย่างตอนต่อไป
กว่าจะประกันตัวออกมาได้ เจอเขาอีกแล้ว น่าแปลกนะ วิชาแพทย์ผิวเผินของนาย ยังคิดจะมาสัมภาษณ์ที่นี่อีกเหรอ
โชคดีที่เลิกกับนายเร็ว ฉันจะบอกแฟนนายเรื่องที่นายเจ้าชู้ ให้พวกนายทะเลาะกัน
ผมคือคนที่เฮ่อซวงซวงหามารักษาให้เพื่อนของเธอ
ปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมมาสร้างปัญหาอะไรที่นี่
ปากเถอะ
ดูสิผู้เฒ่าเฉาโมโหแล้ว
ฉันหมายถึงนายต่างหาก นี่คือศิษย์พี่ของฉัน
明云，我们这一战便留在盟战吧。
人王第一，却非浪得虚名。眼下只有八剑大成可为我争得胜算，不能再犹豫了。
细雨弥漫的城乡，红叶飘落的橱窗，我们相遇那个地方，如梦如幻难忘。
为爱徘徊，为爱伤，失了分寸的慌张。你的身影照亮黑暗，就像一道光。
那道光穿越冰封的山川，温暖被人遗忘的海洋。我们牵手走在路上的模样，就让我挣脱了彷徨，守在你身旁。哪怕一路有绝望，心不再迷惘。
iQIYI。